สวัสดีครับ วันนี้น้องแต๊งค์จะมารีวิวผอ.ให้รางวัลแล้วมาติดตามเพื่อนๆกันนะครับ
ติดตามเพื่อนๆ โอ
นี่ลองอ่านดู
้ วันนี้น้องแต๊งได้อะไรลูก
ลองอ่านดูลองอ่านดู
น้องแต๊งได้
ลองอ่าน ลองอ่านดูสิ
ใบประกาศมอบอะไรนะประกาศเชิดชูเกียรติ
นี่ลองอ่านดูสิ
เป็นเด็กดีสีอะไรลูก
สีเหลือง
สีเหลือง <laughs> โอ้ เป็นเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อยตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและเป็นแบบอย่างการทำความดี ขอให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างของโรงเรียนสืบไป น้องแต๊งได้รางวัลมาดีใจมากแล้วครูก็ให้อะไรลูก ให้อะไรครับ น่ารักมากเลย เห็นไหม
ในห้องได้กี่คนลูก
เห็นไหมการทำความดีเนี่ย
มีแค่5 คน
เหรออืม
เห็นไหมเราก็ภูมิใจ
วันนี้มาน้อยมาก
อืม
น้องแต๊งภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากๆโหภูมิใจตอนเหงื่อจะแตกเลย
เห็นไหม บอกเพื่อน โอ้ยบอกเพื่อนๆตีความรู้สึก เพื่อนๆจะแบบว่าเราต้องทำความดีใช่ไหมลูก ใช่ไหม แล้วก็ตั้งใจเรียน
มียางลบสีเหลืองด้วย
ใช่ เราก็ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
มีใบมันทัดมา2 ใบ
แล้วก็เราต้อง
นี่เอาไปใช้ให้ผู้ใหญ่ได้นะเนี่ย ฮะ
ใช่ใช่
เอา
โอเค น้องแต๊ง สำหรับวันนี้น้องแต๊งก็
เฮ้ยมีลืมตรงนี้ ตรงนี้มีสีปุ่มๆตรงนี้ด้วยสีส้ม
อ๋อน่ารัก นี่ไง
เอ้ยเหมือนแม่นเลย
เหมือนเม่นเลยเหรออ๋อ
เหมือนจมูกแม่นเลย
ไหน ดอกไม้ลูก โอเค ให้เด็กๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็ อะไรนะ ตั้งใจเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเค สำหรับวันนี้น้องแต๊งก็
บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับก่อน
อย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยล่ะ
โอ้ เก่งมาก สวัสดีครับก่อน โอ้ สวยงาม <laughs>